มาต่อกันเลยนะครับวันนี้ผมก็มาเช่นเคยครับมาคือเมื่อกี้จาก part ที่แล้วนะครับ
ฮะ
อ่าสนามบินอุณหภูมิลงจอดไปแล้ว เฮ้ยอย่าบุกขามันอย่าบุกขามันอย่าบุกขามันถ้าบุกขามันชิบหาย
อุ้ยบอลเลย
ก่อน มานี่ โนโมเคลเลยเหรอ เกินไปป้า โอ้โหโหดจัดรัสเซียแต่ทางนู้นจะพังแล้วอ่ะ <laughs> ไม่น่าฉลาดที่ไหนครับ
ผมจะป้าไปหนึ่งนัดคิวแน่นอนอ่ะ
ไม่เอาครับผมกาก เมื่อกี้ผมผมเล่นไม่กี่นาทีครับเนี่ย ไวมาก เจอเจอเป้าหมายแล้ว นี่นี่ โอ้ยผมน่าจะกดรัวๆนั่นเนี่ย ยิงกดค้างซะได้ทำไมมีคนได้ปืนบาเลตอีกแล้วอ่ะ ทีมทีมเรสสู้เต้ย เนี่ย
เจ้าโอ้ โอ้ ยืนตัวแข็งว่ะ โอ้ยตัวนี้มาแกล้งคุณเกือบ ตามสอง รันโดน
กูก็เข้าใจคิดเนาะหอหอน้ำก็เห็นทำไมผมไม่เอาไม่ยิงต่อ กระสุนเยอะๆหน่อย
Our facility is under attack.
ไป ถอยดิเฮ้ย ถอยดีครับถอยไปดิเออ การมัน เท่าที่ทำได้แล้วกันนะ ผมว่ามันมันมันก็น่าจะฆ่าผมแล้วนะ
Double kill.
เย้เอ้า
ผมได้ <laughs> โอ้ทำคนเดียวด้วย งั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับไปเจอกันต่อเจอกันภาคหน้าครับสวัสดี